สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ตลาดทองคำนี้เป็นตลาดกระทิงขาขึ้นนะครับของราคาทองคำนะมันเพิ่งจะเริ่มต้นนะหรือว่าอย่างไรฮะนะวันนี้จะมาทำความเข้าใจกันบนสมมุติฐานนะครับที่ผมมองเห็นในอนาคตนะครับซึ่งเราก็ต้องพิจารณาเองนะแต่อันนี้มีสมมุติฐานมาจากสิ่งที่ผมเรียกว่าวงรอบวัฏจักรนะหรือว่าทิศทางที่ผมมองเห็นนั่นเองนะครับ ซึ่งดูแล้วนะน่าจะยังมีหนทางอีกยาวไกลนะครับที่ราคาทองคำจะขึ้นสูงต่อไปนะครับถ้าเราดูจากแค่ระยะสั้นนะประมาณ ห้าวันนะที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่า ราคาก็มีทิศทางจะไต่สูงขึ้นเหมือนกัน แต่ช่วงนี้มันคงต้องปรับฐานนะเคลียร์สต็อกนิดนึงนะครับจากนักเก็งกำไรระยะสั้นนะในช่วงที่ผ่านมานะในช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ถ้าเราดูเทรนด์นะครับแนวโน้มในระยะต่อไปนะถ้าเราย้อนกลับไปก็เห็นว่ามันยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่ เพียงแต่หลายท่านจะเริ่มสงสัยเอ๊ะมันจะ ยังมีแรงส่งไหมมันจะไปต่อไหมนะหลายท่านจะถามผมมานะครับเอ๊ะควรเข้าซื้อไหมหรืออะไรประการใด ซึ่งผมก็จะบอกหลายครั้งว่าในระยะกลางและยาวนะครับโดยส่วนตัวผมมองเห็นว่าน่าจะยังขึ้นต่อไปนะด้วยเหตุผลคือปัจจัยพื้นฐาน เพราะราคาทองคำเนี่ยมันอยู่ที่ปัจจัยพื้นฐานนะครับถ้าปัจจัยพื้นฐานทางระบบเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยมันมีปัญหา มันไร้เสถียรภาพเนี่ยราคาทองคำจะขึ้น ซึ่งมันแตกต่างจากระยะสั้นระยะสั้นมันจะเกิดจากการเก็งกำไรของกองทุนขนาดใหญ่หรือนักลงทุนรายใหญ่ นะซึ่งเขาไปทำกำไรระยะสั้นๆจากผลของ ripple effect นะก็คือหมายถึงว่าเทรนด์มาจากขาขึ้นอยู่แต่ตอนที่มันแกว่งเป็นระลอกนะเหมือนในกราฟมันยึกยักยักเนี่ยเขาเรียกว่า ripple effect นะเขาใช้ฉวยจังหวะของข้อมูลข่าวสารหรือการเก็งกำไร โดยการเขาตั้งแนวต้านไว้นะตัวเลขที่เขาคิดว่ากำไรเท่านี้เขาก็กดปุ่มนะมันก็เกิดการเทขายลงมาเมื่อเกิดการเทขายลงมาพวกนักลงทุนระยะสั้นก็เทขายตามเพราะต่างคนต่างกลัวขาดทุนนะกลัวต่ำกว่าต้นทุนที่เขาซื้อนะมันเลยมีการเทขาย แต่สำหรับนักลงทุนระยะกลางและยาวเนี่ยเขามองระยะกลางและยาวไงมองไปหกเดือนหนึ่งปีเนี่ยเขาก็ไม่เทขายนะเขาถือไว้ต่อเพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาในการปรับฐานสักระยะหนึ่งนะครับอาจจะหลายวันหรือประมาณหนึ่งอาทิตย์นะหรือมากกว่านะเอาว่าระยะสั้นเนี่ย มันเป็นทิศทางแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า ripple effect แกว่งยึกยึกยักยักแบบนี้นะแต่ในเทรนด์ในระยะกลางและยาวหกเดือนปีหนึ่งเนี่ย ผมมองว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะเหตุปัจจัยพื้นฐานต่างๆยังไม่ดีขึ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังไม่จบ นะหลายประเทศที่เคยจำกัดมันได้ดีป้องกันการระบาดระลอกแรกได้ดีกลับมาระบาดซ้ำอย่างจีนฮ่องกงสิงคโปร์นะครับ ญี่ปุ่นนะแล้วก็มาที่เวียดนามเนี่ยเวียดนามก็ ก็เรียกว่า ป้องกันได้ดีนะครับในระลอกแรก แต่มาครั้งนี้ก็หนักเหมือนกันที่เมืองดานังนะก็มีการอพยพผู้คนนะนะเรียกว่ามีการคือมันส่งสัญญาณว่ามีความสุ่มเสี่ยงนะที่จะแพร่กระจายเยอะท่ามกลางความขัดแย้งด้วยนะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกระหว่างมหาอำนาจสหรัฐกับจีนน่ะ ที่มันลุกลามจากสงครามการค้าสงครามการเงินสงครามเทคโนโลยีไปถึงเรื่องของโอกาสที่จะไปเผชิญหน้าทางการทหารมันมีอ่ะนะครับมันอาจจะเป็นดราม่าระยะสั้นในช่วงก่อนเลือกตั้งของสหรัฐใน สองพันยี่สิบ นะช่วงพฤศจิกายนนี้ก็ได้ ซึ่งมันจะเป็นแค่วูบวาบชั่วคราวนะครับหรือว่ามันอาจจะรุนแรงขึ้นก็ได้นะครับเราไม่ทราบว่าใครจะมาเป็นประธานาธิบดี คนต่อไปอาจจะได้คนเก่านะพระบิดาโดนัลด์ทรัมป์หรืออย่างไรเพราะฉะนั้นเทรนด์ในระยะกลางและยาวมันอยู่กับความไม่แน่นอนบนปัจจัยพื้นฐานเยอะทั้งเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกโควิด สิบเก้า ก็ยังไม่ชัดนะครับว่าวัคซีนจะมาจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นข่าวลือข่าวปล่อยข่าวคือพูดง่ายๆคือยังอะไรที่มันมีความไม่แน่นอนน่ะนะนักลงทุนเขาก็ไปหา safe haven หลุมหลบภัยหรือแหล่งที่เขาใช้หลบภัยอ่ะพักพิงที่ปลอดภัยซึ่งนั่นก็คือสินทรัพย์เสี่ยงนะต่ำสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำอย่างทองคำเนี่ยซึ่งมันพิสูจน์มา สี่ห้าพัน ปีว่าตัวมันอะอยู่คู่กับโลกในฐานะที่เป็นเหมือนกับหลุมหลบภัยนะ safe haven นะ คือเวลามันเกิดวิกฤตต่างๆผู้คนก็จะไปหาตัวเนี้ยนะเพราะอะไรครับเพราะว่ามันสามารถ เขาเรียกว่า storage wealth นะคือมันสามารถเก็บความมั่งคั่งของเราได้ไม่ได้ไปทำไม่ได้แปลว่าทำให้เรารวยขึ้นแต่มันป้องกันไม่ให้เราจนลงนั่นเอง ในขณะที่สินทรัพย์อื่นอย่างเช่นเงินกระดาษเนี่ยอาจจะลดต่ำลงแต่ตัวมันเองทำให้ผู้คนสามารถรักษามูลค่านะทรัพย์สินของตัวเองอ่ะที่หามาด้วยความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากอ่ะให้มันมีมูลค่าไว้นั่นเองผมจึงแนะนำว่าให้ซื้อเป็น insurance เป็นประกันนะนะครับประกันภัยนะให้ตัวท่านเอง ก็อย่าไปเก็งกำไรเยอะนะซื้อไว้เป็น insurance สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะครับมันเมื่อดูทิศทางแนวโน้มในระยะกลางและยาวน่าจะไปต่อนะเราเห็นไหมครับว่ามันทะลุนะครับ มาถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์คือทำลายสถิติ new high นะครับสูงรอบใหม่ของประวัติศาสตร์โลกไปแล้วราคาทองคำโลกราคาทองคำในประเทศไทย ทะลุทุกแนวต้าน เดิมนะย้อนกลับไปเมื่อประมาณเก้าปีที่แล้วนะ ปี สองพันสิบเอ็ดอ่ะมันขึ้นไปสูงสุดถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ตอนนี้มันทำลายหมดละ กำลังจะทำลาย new high ของ new high นะก็เรียกว่าสูงใหม่นะอาจจะเรียกว่า เอ่อ all time high ใช่ไหมฮะนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือเราต้องมาดูก่อนว่ามูลเหตุนะที่ผมมองตรงนี้เป็นยังไง ถ้าเราติดตามข้อมูลระยะสั้นนะก็มองเห็นแบบนั้นแหละครับนะว่าโอ้อะไรก็ยังไม่ดีขึ้นเลยโควิด สิบเก้า อะไรก็ไม่ดีขึ้น แต่บนสมมติฐานนี้ผมก็มองถึงเรื่องของ ประวัติศาสตร์ ซึ่งผมย้อนกลับไปค้นหาเรื่องของวัฏจักรวงรอบของการเกิดเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกอ่ะที่เขาเรียกว่าคลื่นคอนดักทีฟ คลื่นคอนดักทีฟนะครับหรือคลื่น K มันเป็น long wave เป็นคลื่นระยะยาวเป็น super cycle เป็นคลื่นวงรอบใหญ่ ของเศรษฐกิจการเงิน ซึ่งมันโยงกับการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกอ่ะ ในตลอดหลายทศวรรษ เป็นศตวรรษที่ผ่านมานะจึงต้องทำความเข้าใจก่อนบนสมมุติฐานนะที่ผมมองอยู่ นะครับว่าทำไมตลาดกระทิงขาขึ้นของราคาทองคำเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้น และยังมีหนทางอีกยาวไกลนะที่ราคาจะขึ้นสูงต่อไป เป็นเพราะว่าผมมองไม่เพียงแค่ข้อมูลปัจจุบันนะครับผมมองย้อนกลับไปถึงข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ในอดีต บนความรู้เชิงวงรอบวัฏจักรบนหลักการของวงรอบวัฏจักร จากการค้นคว้าค้นหาของนักเศรษฐศาสตร์ชาวรัสเซียนะครับนักเศรษฐศาสตร์ชาวรัสเซีย ชื่อนิโคลายคอนดาทีฟนะครับเขาเก็บข้อมูลมาเห็นมันเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงเป็นลูกๆนะครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ลูกที่หกทางขวามือสุด ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ก็ว่ากันไปนะบางคนก็บอกเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่เคยศึกษาไว้คาบเวลาการครบรอบ สี่สิบถึงหกสิบ ปี เขาบอกจะสั้นลงก็ได้นะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับแต่ลักษณะของวัฏจักรคือมันมีช่วงการขยายตัว ถึงจุดสูงสุดแล้วก็หดตัว แล้วก็ขยายตัวใหม่สูงสุดแล้วก็หดตัวใหม่ แล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเขาเรียกว่าวัฏจักรวงรอบผมเคยอธิบายในเชิงลึกในเชิงพฤติกรรมมนุษย์นะซึ่งมันเกี่ยวข้องกับกิเลสตัณหามนุษย์ มันใช้ความโลภความโกรธบนพื้นฐานของความหลงที่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาของสองทางสองด้านนะครับของวงรอบวัฏจักร ถ้าเรามองเป็นระยะเขาเรียกว่าสี่ระยะสี่เฟสมันก็จะมีช่วงที่มันมีการขยายซึ่งแบ่งเป็นสองระยะก็คือช่วง prosperity กับช่วง improvement กับช่วงที่มันลดลงนะหดตัวก็เรียกว่า recession ถดถอยกับ depression คือตกต่ำซบเซา เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนนะครับนี่คือวัฏจักรวงรอบและหลังจากนั้นผมก็เอาคณิตศาสตร์นะครับมาวิเคราะห์มันว่าในแต่ละช่วงเวลาของการลดถอยลงนะที่ประกอบด้วยช่วง recession กับ depression เนี่ย มันจะมีอัตราการเปลี่ยนแปลงนะที่เกิดขึ้นน่ะไม่เท่ากันนะครับที่เวลาเดียวกันเนี่ยจะพบว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของมัน เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน นะนั่นเขาเรียกว่าเอาความรู้ทางศาสตร์คณิตศาสตร์เข้าไปประยุกต์ใช้ประวัติศาสตร์คือทฤษฎีวงรอบนะซึ่งเป็นคลื่น K นะซึ่งเป็นคลื่นตามธรรมชาตินะซึ่งเราเรียกว่ามันเป็น natural wave อะ ธรรมดา natural wave จะเป็นคลื่นรูปไซน์คลื่นรูปไซน์นี้ก็คือคลื่นเหมือนเส้นสีฟ้าเส้นสีน้ำเงินนี่นะครับก็คลื่นรูปไซน์ S I N E อัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับของคลื่นรูปไซน์รูปสีน้ำเงินเนี่ยเมื่อหาอนุพันธ์นะครับ ภาษาคณิตศาสตร์ differentiation นะหรือว่า differential นะครับก็เรียกว่าการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของขนาดมันเทียบกับเวลา เราจะได้รูปโคไซน์เส้นสีแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นสีแดงแสดงถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงของคลื่นรูปสีฟ้าหรือน้ำเงินนั่นแหละครับเราจึงมาทำการคาดคะเนในอนาคต ถึงความสัมพันธ์นะครับ ของการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลก นะว่ามันสัมพันธ์ยังไงกับเรื่องของราคาทองคำนะซึ่งผมจะพูดถึงให้เห็นชัดเจนมากขึ้น จากคณิตศาสตร์บอกไว้ว่าสมมุตินะครับขณะนี้เรากำลังไหลไปตามคลื่น K อ่าก็คือคลื่นรูปไซน์ในในเส้นสีฟ้าหรือน้ำเงิน เมื่อจุดสูงสุดของมันเราจะพบว่ามันมีอัตราการเปลี่ยนแปลง ตามจุดสีแดงที่แนวเดียวกันนะครับต่ำที่สุดคือศูนย์คือเมื่อจุดสูงสุดของมันมันแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยที่เราเราเรียกว่าคล้ายๆมันชะลอตัวถ้าจำได้นะครับตอนเกิดวิก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า มันเหมือนกับมันชะลอตัว เศรษฐกิจแทบจะโตน้อยมากนะครับนะไม่โตเลยก็ได้ชะลอตัวนะเพราะว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเส้นสีแดงเป็นศูนย์นั่นเองณจุดสูงสุดของมัน ซึ่งอาจจะเกิดแค่แวบเดียวนะครับนะอาจจะเกิดในตอนที่โควิด สิบเก้า มาปุ๊บนิดเดียวผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวนะหรือไม่เกินเดือนมันก็ถึงจุดสูงสุดก็คือหยุดการเติบโตทั้งหมดเตรียมถลายลง พอผ่านไปสามเดือนเราจะเห็นว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับเส้นสีแดงจะเพิ่มสูงขึ้น ถึงแม้มันติดลบนะครับ แต่ขนาดของมันโตขึ้นกว่าศูนย์ก็แปลว่ามีอัตราการเปลี่ยนแปลงในทางลบที่ใหญ่ขึ้น แปลว่าอะไรครับแปลว่าจากจุดสูงสุดเมื่อเวลาผ่านไปจากจุดสูงสุดเมื่อไหลลงมาตามเส้นสีน้ำเงินสามเดือนขนาดการเปลี่ยนแปลงมันใหญ่ขึ้น ถ้าขยับไปหกเดือนนะครับสิ่งที่พบในเชิงคณิตศาสตร์ก็แปลว่าถ้าคลื่นวัฏจักร K นะ super cycle ของเศรษฐกิจการเงินโลกเนี่ยไหลไปตามคลื่นรูปไซน์ นะซึ่งเป็นธรรมชาติของมันนะครับเราจะพบว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าสามเดือน นั่นคือที่เวลาเดียวกันระยะเวลาเดียวกันจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่กว่ามีการลดลงหรือการตกฮวบที่ใหญ่กว่านั่นเอง ตามเส้นสีแดงเห็นไหมครับหกเดือนจะมีขนาดการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่ารุนแรงกว่าฉับพลันกว่า เส้น ตอนที่สามเดือนที่จุดที่สามเดือนนั่นเอง ถ้าเราผ่านไปที่หนึ่งปีสองปีแหละครับก็แน่นอนฮะเราจะเห็นว่า อัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับของมันตามเส้นสีแดงนะเมื่อคลื่นวัฏจักรทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมโลกไหลไปตามเส้นสีน้ำเงินจะมีขนาดใหญ่ขึ้นจนอาจจะเกือบใหญ่ที่สุดสูงที่สุด นะครับ เมื่อมันเข้าใกล้ที่จุดกึ่งกลางของช่วงขาลง ของช่วงของประกอบด้วย recession กับ depression ช่วง collapse เนี่ย ถ้าเป็นจุดกึ่งกลางของมันจะเกิดสูงที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าผ่านไปประมาณ สอง ปีหรือ สอง ปีกว่าๆนะ ซึ่งก็อาจจะเป็นกลางปี หกห้า ตามที่ผมคาดการณ์นะครับ กลางปี หกห้า มีโอกาสนะครับนะที่เราจะมองเห็นนะครับ การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่าปัจจุบัน ใหญ่กว่า สาม เดือน หก เดือนข้างหน้าด้วยซ้ำไป คำถามคือตรงจุดกึ่งกลางนี้อยู่ที่ตรงไหนนะครับ ซึ่งพอเราทวนสอบกลับไปที่ประวัติศาสตร์นะของการศึกษาวัฏจักรวงรอบคลื่น K โดยนักเศรษฐศาสตร์รุ่นใหม่ๆ หลังนายคอนดาทีฟที่เขาศึกษาตั้งแต่ช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ก็พบว่านะครับเขาคาดว่าวงรอบรอบนี้มันมีคาบเวลาแค่ ยี่สิบ ปีนะครับ มันน้อยกว่าอดีตที่เขาศึกษามาว่าอยู่ระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบ ปี แล้วมันจะเกิดในช่วงประมาณปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสามสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบ ปีนะครับ มันถ้า ยี่สิบ หาร สี่ ก็แปลว่าช่วงละ ห้า ปี เพราะฉะนั้นช่วงขาลงก็กินเวลาประมาณ สิบ ปีนะฮะ ก็แปลว่าโอกาสที่จะเกิด global Great Depression เนี่ยประมาณ สิบ ปี นับจากช่วงที่มันร่วงลงมา ก็บอกว่าช่วงทศวรรษนี้นะครับ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสามสิบ เนี่ย คาดการณ์จากข้อมูลทางประวัติศาสตร์คลื่นคอนดาทีฟคลื่น K จากนักเศรษฐศาสตร์ยุคใหม่ที่พัฒนาคลื่น K ของนายนิโคลายคอนดาทีฟ จะใช้เวลาประมาณ สิบ ปีในช่วงขาลง ก็แบบว่าจุดกึ่งกลางอยู่ที่ ห้า ปีฮะ ประมาณปีเท่าไหร่ฮะ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะ ประมาณ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามองความสัมพันธ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะขาลงที่ใหญ่สัมพันธ์กับเรื่องของราคาทองคำที่ผมบอกแล้วครับ ราคาทองคำมันมาจากพื้นฐานทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลก ถ้ามันไม่ดีการเปลี่ยนแปลงของมันในทางลบและมีขนาดใหญ่ ตรงนั้นจะทำให้ราคาทองคำพุ่งสไปค์ขึ้น เป็นเหมือนจรวดนะครับ skyrocket ติดจรวดเลยนะครับ แต่ถามว่าราคาทองจะไปสูงสุดที่เท่าไหร่ ก็คาดการณ์กันไป ซึ่งผมได้ทำคลิปหนึ่งเล่าให้ฟังว่านักวิเคราะห์ทองคำต่างชาติ บอกว่าราคาทองคำนะอยู่ที่ออนละ แปดพัน ดอลลาร์เนี่ย เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลนะครับ เพราะเขาคิดมาจากว่าย้อนกลับไปปี สองพันเอ็ด นะครับ จนถึงปี สองพันสิบเอ็ด ราคาทองคำไต่จาก สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ มันโตขึ้นประมาณ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาใช้หลักการนี้มาคิดที่ราคาต่ำสุดนะของราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมานะครับ สองพันสิบห้า นะฮะ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เนี่ยแหละครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ถ้าโต เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าราคาที่ประมาณ แปดพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ เป็นไปได้สมเหตุสมผล นี่เป็นมุมมองของนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับ ผมจึงมาเล่าสู่กันฟังให้เห็นนะครับว่าบนสมมติฐานของคลื่นคอนนาทีฟ ตลาดกระทิงขาขึ้นของราคาทองคำมันเพิ่งเริ่มต้นนะครับ และยังมีหนทางอีกยาวไกลที่ราคาจะขึ้นสูงต่อไป จึงขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับนะ เรื่องนี้ผมเอาทั้งประวัติศาสตร์ เอาทั้งเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับมาผนวกนะบนหลักพื้นฐานของการวิเคราะห์ทั้งระยะสั้นกลางยาวจากข้อมูลในปัจจุบัน ก็ขอให้พิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ ใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์ สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและศูนย์ช่อง ArjarnSek เสมอมา แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ